I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลกำลังเฝ้าติดตามฟอร์มโจซิป บีกาโลแบ็กซ้ายฟอร์มร้อนแรงของโวล์ฟสบวร์ก สโมสรลิเวอร์พูลนะครับทีมยักษ์ใหญ่ศึกพรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวอีกครั้งว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของโจซิป บีกาโล ปีกตัวเก่งจากสโมสรโวล์ฟสบวร์กทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้จนทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่มีหลายทีมในยุโรปกำลังให้ความสนใจที่ต้องการตัวไปร่วมทัพโดยนอกจากลิเวอร์พูลเป็นทีมล่าสุดแล้วนะครับที่ให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้ก่อนหน้านั้นก็มีสโมสรอย่างเอซีมิลานอาร์เซนอลและแอตเลติโกมาดริดต่างให้ความสำคัญในตัวของปีกรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ รายงานนี้มาจากสื่อในอิตาลีอย่างกัชโชดิเมกาโตที่ออกมาระบุว่าลิเวอร์พูลกลายเป็นสโมสรล่าสุดที่เข้ามาร่วมวงล่าตัวโจซิป บีโกโล กองกลางดีกรีทีมชาติโครเอเชียแข่งกับทางเอซีมิลานที่กำลังให้ความสนใจนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันอย่างจริงจังในช่วงที่ผ่านมา โดยในฤดูกาลนี้กองกลางในวัย ยี่สิบสอง ปีถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันหลังจากทำประตูไปแล้ว สี่ ประตูกับ สาม แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด นัดในทุกรายการและถึงแม้ว่านักเตะรายนี้จะมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นแต่ก็ถือว่าตัวของเขาก็มีประสบการณ์ที่ล้นเหลือเพราะลงสนามให้กับต้นสังกัดโวล์ฟสบวร์กในทีมชุดใหญ่ไปแล้ว หนึ่งร้อย นัด ตั้งแต่อายุยังน้อยและสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงถาวรได้อย่างต่อเนื่อง และฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของโจซิป บีกาโลนะครับ ในฤดูกาลนี้ทำให้ตัวเขานั้นเป็นส่วนหนึ่งในการพาโวล์ฟสบวร์กขึ้นมารั้งในตำแหน่งอันดับที่สามของตารางคะแนนในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโดยมีแต้มนำหน้าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่แข่งคนสำคัญอยู่สองคะแนนในเวลานี้และมีความเป็นไปได้สูงที่โวล์ฟสบวร์กอาจจะได้ไปเล่นในศึกในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าถ้าหากทำได้จริงๆนะฮะก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากสำหรับทีมดังบุนเดสลีกาเยอรมันทีมนี้โดยคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลจะนำตัวบีกาโลนะครับไปเป็นนักเตะที่เข้ามาคอยกดดันในตำแหน่งของซาดิโอมาเน่ในฤดูกาลนี้ที่ทำประตูได้เพียงแค่ สิบสาม ประตูเท่านั้นในทุกรายการและมีข่าวลือกันว่ากองหน้าสามประสานของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นั้นน่าจะมีนักเตะคนใดคนหนึ่งย้ายออกจากทีมซึ่งนั่นอาจจะทำให้บีกาโลมีโอกาสขึ้นมาสู่ทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่เพราะมีตำแหน่งว่างลงนะครับโดยตามข่าวรายงานออกมานั้นระบุว่าทางโวล์ฟสบวร์กยังไม่มีแผนที่จะขายตัวรุกชาวโครเอเชียรายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใดแต่ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่พวกเขาจะพิจารณาขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมถ้าหากได้ราคาที่น่าพอใจโดยจากข้อมูลเว็บไซต์ Transfer Market Web ระบุว่าค่าตัวของโจซิป บีกาโลนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบจุดแปด ล้านปอนด์แต่ก็เชื่อได้ว่าถ้าหากมีการซื้อขายเกิดขึ้นจริงๆค่าตัวของนักเตะรายนี้น่าจะอยู่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวเพราะในตอนนี้นักเตะรายนี้กำลังตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปนั่นเองนะครับ
Lie down and I can't do this without you. I won't.
กูรูดังเชื่อทาคุมิมินามิโนะไม่เหมาะกับพรีเมียร์ลีกและเขาอาจจะไม่ได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลอีกแล้ว สโมสรลิเวอร์พูลนะครับกำลังตกเป็นข่าวอาจจะไม่สนใจที่จะดึงตัวทาคุมิมินามิโนะกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งถ้าหากสัญญายืมตัวของเขากับเซาท์แฮมป์ตันหมดลงในช่วงจบฤดูกาลนี้และมีความเป็นไปได้สูงมากที่ทีมดังแห่งเมอร์ซีไซด์จะเลือกขายกองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้ออกจากทีมไปในทันทีในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ซึ่งนั่นจะทำให้มินามิโนะไม่มีโอกาสกลับมาลงสนามในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้ว โดยรายงานนี้มาจากฟุตบอลอินไซเดอร์โดยเควินฟิลิปอดีตนักเตะเซาท์แฮมป์ตันก็ได้มาพูดเรื่องนี้ว่าทาคุมิมินามิโนะแสดงให้ทุกคนเห็นอย่างชัดเจนในเกมที่เซาท์แฮมป์ตันเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่งหนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกณสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าตัวของเขานั้นไม่เหมาะสมกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยสถิติของมินามิโนะในเกมนี้เข้าขั้นย่ำแย่เลยทีเดียวหลังจากเจ้าตัวได้รับบอลจากเพื่อนร่วมทีมเพียงแค่เจ็ดครั้งเท่านั้นในเจ็ดสิบเก้านาทีและมีเปอร์เซ็นต์การชนะดวลคู่แข่งเพียงแค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และเสียบอลไปมากถึงสิบเอ็ดครั้งในเกมนี้และเขาคือหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ย่ำแย่ที่สุดในเกมนี้ด้วย โดยเควินฟิลิปกล่าวต่อไปนะครับว่าช่วงแรกที่มินามิโนะมาร่วมทีมเซาท์แฮมป์ตันด้วยสัญญายืมตัวจากลิเวอร์พูลนั้นดูเหมือนว่าเขาจะกลายเป็นตัวความหวังใหม่ของทีมเดอะเซนส์ในทันทีหลังจากลงสนามในสามเกมแรกเจ้าตัวสามารถยิงได้ถึงสองประตูและกลายเป็นนักเตะที่น่าจับตามองในทันทีแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับฟอร์มของเจ้าตัวนั้นกลับจางหายไปเรื่อยๆและมีโอกาสลงสนามกับเซาท์แฮมป์ตันไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจากห้าเกมหลังสุดในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งทางเควินฟิลิปก็เชื่อว่าโอกาสที่มินามิโนะจะได้ย้ายกลับมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลและอยู่ในทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้านั้นเป็นเรื่องที่ยากลำบากอย่างมากสำหรับดาวเตะเลือดซามูไรรายนี้โดยเควินฟิลิปชี้ว่าสาเหตุสำคัญนั้นไม่ใช่เรื่องฝีเท้าของนักเตะแต่อย่างใดเพราะเราทุกคนเคยได้เห็นความสามารถของเขามาแล้วในช่วงที่เขาเป็นกองกลางที่ยอดเยี่ยมของทางเรดบูลเซาท์บวกแต่เมื่อเขาตัดสินใจย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลนั้นทำให้ฟอร์มการเล่นของเขาที่เคยยอดเยี่ยมนั้นหายกลับไปหมดซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพราะมินามิโนะไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เลยนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมกับลิเวอร์พูลในช่วงตลาดหน้าหนาวปี สองพันสิบเก้า โดยมินามิโนะเป็นกองกลางจอมเทคนิคที่ใช้การครอบครองบอลและเลี้ยงบอลเป็นจุดขายของเขาแต่กับพรีเมียร์ลีกนั้นเน้นความเร็วในการจ่ายบอลและรับส่งบอลนั้นทำให้ตัวเขาไม่มีโอกาสได้เลี้ยงบอลลากตะลุยตามที่ตัวเขาถนัดประกอบกับตัวของเขานั้นมีสภาพร่างกายที่ไม่แข็งแกร่งมากพอทำให้คู่แข่งเบียดแย่งบอลไปได้ง่ายๆซึ่งเรื่องนี้คือจุดเสียและเป็นจุดใหญ่ที่ทำให้ตัวของเขานั้นไม่ประสบความสำเร็จกับทางพรีเมียร์ลีก ดังนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากสำหรับแฟนบอลที่ชื่นชอบในตัวของทาคุมิมินามิโนะนั่นเพราะตัวผมเชื่อว่านักเตะรายนี้อาจจะไม่ได้โอกาสในทีมลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วในกันหน้า เพราะขณะที่ย้ายมาค้าแข่งกับเซาท์แฮมป์ตันเขายังทำผลงาน ที่ดีออกมาไม่ได้นะครับแน่นอนว่าลิเวอร์พูลมีการแข่งขันภายในทีมที่สูงมากกว่าเขาคงไม่ได้โอกาสลงสนาม อีกต่อไปแล้วดังนั้นหลังจบฤดูกาลนี้กองกลางชาวญี่ปุ่นอาจจะต้องเลือกย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพื่อไปหาสโมสรใหม่เข้าร่วมเพราะตอนนี้ตัวผมเองเชื่อว่านักเตะรายนี้ไม่น่าจะปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอนเควินฟิลิปกล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์ กรูน่าเชลติกดึงแข้งลิเวอร์พูลเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ เควินฟิลิปนะครับอดีตกองหน้าระดับพรีเมียร์ลีกชื่อว่าเจดันเชกิลี่นักเตะตัวสำรองของลิเวอร์พูลจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับการเสริมทัพของกลาสโกว์เชลติก ยักษ์ใหญ่จากสกอตแลนด์ตามการรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ เป็นก็ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับกลายเป็นส่วนเกินในทีมของเจอร์เกนคล็อปในซีซั่นนี้ทำให้มีข่าวว่าเจ้าตัวได้แจ้งกับทางสโมสรเรื่องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งทางอดีตกองหน้าของซันเดอร์แลนด์มองว่าการย้ายไปเล่นกับเชลติกในสกอตติชพรีเมียร์ลีกเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอีกทางเลือกหนึ่ง การย้ายแบบยืมตัวจะเป็นเรื่องที่ดีต่อเชลติกในแง่ของสถานภาพการเงินจากมุมมองของลิเวอร์พูลเองผมคิดว่าพวกเขาคงไม่อยากที่จะปล่อยเชอร์แดนเชกิลี่ออกจากทีมแบบถาวรและมันจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต่อไปที่นั่นนะครับ เซกิลี่เป็นนักเตะที่มีคุณภาพเต็มเปี่ยมผมคิดว่าเขาจะโชว์ฟอร์มได้ดีกับลีกที่นั่น มันมักจะมีการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมของเชลติกตราบใดที่พวกเขาไม่ต้องทุ่มเงินเพื่อดึงตัวมาเสริมทัพ เขาเป็นผู้เล่นที่ดีผมกังวลเหมือนกันว่าบางครั้งเขาอาจจะหายไปจากเกมเอาดื้อๆคุณจำเป็นจะต้องได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องเพราะเป้าหมายของพวกเขาในซีซั่นหน้าก็คือการกลับมาเป็นแชมป์ลีกให้ได้เควินฟิลิปกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สี่ พฤษภาคม